You such a fucking hoe. I love it.
จะจุกได้ไหมนะโอ้ลูก้าขอโทษ โอ้โหดูดิดูเขาเหมือนฉันสิลูก้าขอโทษได้ไหมเพื่อนเราไม่ได้ดูเรามัวแต่โลกอยู่ อะไรของเองเนี่ยจะไล่ใครกันแน่เนี่ย โอ้ย ฉันละเบื่อนายจริงๆเลยนะชอบหลอกฉันน่ะ เอา <laughs> ก็เพราะว่าฉัน รักเธอ ว้าย <laughs> ตกใจหมด <laughs> ว้า โอ้พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกกล้วยลูกกินกล้วยอยู่บนหลังคา เฮ้ย อ้าวโดดไม่ข้ามว้ายน่าสงสารกันจริงๆเลยนะโอ้ my god อะไร นายไม่มีกระโดดแล้วสินะดิครับว่ากระโดดได้คูดาวสิบกว่าวิเลยนี่นะไม่ว่าฉันจะไม่ได้เล่นนายบ้างก็เหอะนะแต่ว่าฉันก็ไม่รู้เวลากระโดดนายมันเดิมเลยนะ โอ้ my god วายวายคนไอ้คนไม่มีใครรัก วาย อะไรอะไรจากอะไรจะกระโดดจะกระโดดเอ๊ะจะกระโดดกระโดดใส่พี่พี่รู้ว่าน้องคิดอะไรอยู่ วาย <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปสิไปสิไป โอ้ยโอ้ยโอ้โหโคตรพลิ้วนะครับแม่ขนาดเล่นน้ำหอมยังพลิ้วขนาดนี้บอกนะครับ โหเครื่องประดับโอ้เครื่องประดับ ทำไมฉันถึงเปิดไม่ได้นะ บ้าที่สุดเลย เพื่อนเพื่อน เออโดดลงไปก่อนเลย โอเคเรียบร้อยได้ยินเสียงกระดิ่งไหมผมว่าผมว่าเสียหน้านี้ <laughs> มาไหมขึ้นมาไหมไม่ขึ้นนะครับ นี่ผมถอดเฮ้ยไม่ขึ้นบ้าเลยเรา โอ้เย่โอ้แย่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 โอ้นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่บุญที่ผมทำไว้เออ นี่ผมทำบุญไว้อืมแบบ พับไม้สปีนไว้นะแหมหล่อที่จริงๆเลยนะ บิงเขาน่าจะยัง cooldown อยู่นะครับยังไม่ได้ cooldown เร็วเสร็จขนาดนั้นนะเร็วเสร็จเสร็จเร็วดิเร็วเสร็จอะไรล่ะ โอ้ my god เอ้ยเอ้ยไม่ชาร์จลมเอ้ยมีการชาร์จลมขู่นะครับแม่เอ้ย ว้าวเราทำอะไรของเราอ้าวโอ้เมอเมอเมออย่าทิ้งฉันดิเมอเมอทำไมทำอย่างนี้เมอทำไมทำไมทำอย่างนี้ อ้า อ้า เฮ้ยคนนี้ไม่ธรรมดา แล้วก็โดนบิงสวก สวกกระชักหลาบใส่ เอ้ยจุดโอ้ โอ้ my god โอ้ how to kiting เฮ้ยจะทำอะไรปลาลงก็วืดนะอีหนูนะแม่จะมาอะไรคนอย่างพี่อะนะ โอ้ ว้าว ว้าว อากิตะลุกไม่ได้เพื่อนไปคุมมาเลยก็ไม่ได้ไม่ลงกับเพื่อน เพื่อนเราดิ้นเร็วไปอยู่เพื่อน ผมบอกเลยนะครับว่าผมดิ้นหลุดแน่นอนนะเออด้วยความที่ผมเอาดิ้นเร็วมาแล้วครับนะแม่คนนี้เขาเป็นงานจริงๆเลยนะแม่ นะเอามาแรงบันดาลช่วยผมไว้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านจริงๆเลยนะโอ้เย่โอ้เย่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  โอ้โอ้โอ้ คิโมจิ โอ้ น้ำหอมฉันหนึ่ง เอาน้ำหอมไป forward ก็ได้โอ้โหเป็นไงว่าธรรมดาจริงๆเลยนะครับนะแม่โอ้เขามาพังเครื่องผมด้วยโอ้ไม่ก็เลยโอ้ เยชาพังเครื่องอย่างงั้นเหรอ ว้ายโอ้ยพ่อ พ่อพ่อ อู้อู้ไม่อยากชนตัดอ่ะกลัวมันตัวทองอัดอ่ะกลัวมันตัวทอง แม่โอ้เขามาพังเครื่องผมด้วยโอ้เขามาพังเครื่องผมด้วยโอ้เขามาพังเครื่องผมด้วยโอ้เพื่อนไม่กล้าชนตัดกลัวมันตัวทองอ่ะเพื่อนเพื่อน โอ้เพื่อน โอ้ my friend ออกมาเหอะต้องไปช่วยนาง เฮ้ย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันบินมันบินเฮ้ยเฮ้ย เออเออเอ๊ะแต่แม่ ยังยัง เออสตาร์ทไปดึงสวยโอ้โหแม่ฉันได้มันหล่อเท่จริงเลยนะแม่เห็นผู้หญิงหน่อยไม่ได้เลยนะนาย the forward อุ้ยแย่แล้วอุ้ยอุ้ยแย่แล้วแม่ผมนี่มันสะเพร่าจริงเลยนะโอ้ผมได้หุ่นยนต์ operator มาเลยนะผมจะเอามา body block อะเออ body blocker ไปตำดำดำดำว้าพ่ออุ้ยแย่อุ้ยบล็อกไม่ทัน โอ้โอ้คุณฉัน คนของฉันโอ้ทางลับอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะใช้วิชา แอบหลบซ่อนชั่วพริบตานะครับ นะเราทำในสิ่งที่หันไม่คาดคิด เฮ้ยมันเห็นมันเห็นโอ้พ่อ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 ปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาโอ้พ่อแกไม่เกี่ยวโอ้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะผีตนใดที่จอมล้างแค้นผีตนใดที่ตามล้างแค้นข้าพเจ้าว้ายมันเห็นโอ้พ่อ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  นี่หัวแตกไม่ดีหนูโอ้เย่โอ้กับเยี่ยมเบเบ้ เฮ้ย จะไปแต่ อ้าวมีคนพุ่งผิดโอ้แย่แล้วสวนวิชาสวนกระแสจะมาไปคันนี้ก้าวขายาวๆฮันตีเบิ้ลความเร็วหน่อยก็ได้เพื่อนเอ้ยน่างกความเร็วว่าเราอ่ะ <laughs> โอ้เกิดตรงโอ้ฮันอยู่ข้างหน้าผมอย่างแน่นอนบอกเลยเกิดตรงนี้นะครับนะฮันเกิดหลังสองชั้นอย่างแน่นอนจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส ซีกำลังสองเท่ากับ เอกำลังสองบวก บีกำลังสองนะ จากประสบการณ์ที่ผมมีด้วย เขาเดินไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไม่มาวะสวย ตุ๊ดตุ้ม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 โอ้ย เฮ้ยโอ้ยมันเพิ่งเดินมันเพิ่งเดินไม่น่าไม่น่าก็ <laughs> โยนไว้จ้ะ ก็นึกว่ามันเดินไปทางสถานีหนึ่งอ่ะ ไม่เอาดิไม่เอาไม่อยากจวกเอ้าจะมาฮึบนะทำอะไรพี่หนูฮะจะมาทำอะไรพี่ โอ้ไม่น่ารีบย้อนเลยโอ้โหน่าจะรอจังหวะนะโอ้ oh my god โอ้ฉันโดนหลอกอย่างนั้นเหรอโอ้ my god โอ้เพื่อนเพื่อน I'm so โอ้ลูก้าโอ้ลูก้าโอ้ลูก้าลูกพ่อโอ้ลูก้า ขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไม่ย้อนว้ยย้อนเองก็สเกลปอดสิวะจ้ะ เออคิโมจิเอ้ากดย้อนไม่ติดแย่แล้วอู้อู้สปินหน้าต่างมาสวย L O คิโมจิ โอ้โห ไม่คิดจะดึงลูกไฟหน่อยเหรอฮะ แม่โหลูกไฟเต็มไปหมดเลยดึงยังไงวะเนี่ย ว้าวสุดยอดไปเลยนะ ตีเก้าอี้ไปดิ ว้า เฮ้ย โอ้ย บ้าที่สุดบ้าที่สุดบ้าที่สุด เฮ้ยว้าวน้ำหอมมาแล้วขอโทษน้ำหอม เอาไปต่อ แย่แล้ว แย่แล้ว ผมไม่น่าเลยไม่น่าดีเลยไม่น่าสโลไม่น่าไม่น่าหกน้ำหอมจะขอโทษจะขอโทษรีบกดแล้วก็รีบลงก่อนที่จะโดนตีนะ โอ้แย่แล้วผมตายแน่เลย เออฉันอยู่ได้ไม่นานอีกแล้วสินะ ทำไมทำไมฉันจะจุกเหมือนคนอื่นไม่ได้น้ำสเปกเตอร์น่ะคนคนนั้นน่ะ เขาเล่นตัวอะไรเขาก็เก่งไปหมดทุกตัวเลยไม่นะ เออ เออเออ เฮ้ย เขาต้องล้วงไม้ใส่เราอย่างแน่นอนนะครับ โอ้แย่แล้ว ว้าย แม่ก็เทมาเครื่องเรา ว้า ความเร็วของเราตามไม่ทันเลยอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนี้ ไม่ธรรมดาเธอไม่ใช่คนสินะมิชิโกะ